ขอบคุณพี่พะเยานะคะ คุณลูกค้าอยู่เขตทวีวัฒนานะคะ กรุงเทพมหานครเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีครีมนะคะ1เซตแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขา990 บาท สามารถตัดได้ทั้งชุดเลยนะ ตัดเสื้อกับผ้าถุงหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะตัดเสื้อกับกระโปรงก็ได้ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมือ สีน้ำตาล1ผืน แล้วก็สีม่วงดอกมะเขืออีก1ผืนด้วยนะคะ วันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ของขวัญของฝากเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นนะคะ ผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เช่นเดียวกัน จะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่าตอนนี้กำลังรับดูรับชมช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราผ่านทางสมาร์ททีวี Google TV คุณลูกค้าขาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือคุณลูกค้าก็สามารถนะคะนำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะที่มีแอปพลิเคชัน Line ค่ะแอปสีเขียวๆที่เป็นตัว L คุณลูกค้าขาแอปสีเขียวๆที่เป็นตัว L แบบนี้นำมากดเพิ่มเพื่อนค่ะ คุณลูกค้าขากดไปที่หน้าหลักค่ะ กดไปที่หน้าหลักเรียบร้อยค่ะ กดคำว่าเพิ่มเพื่อนเลยด้านบนสุดโอเคเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วใช่ไหมนะคะเพิ่มเพื่อนด้วย QR code ค่ะนำมาสแกนที่ QR code ตรงนี้ได้เลยนะนำมาสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆมีให้เลือกให้ช็อปเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าขามีเสื้อสำเร็จรูปพร้อมจัดจำหน่ายด้วยคุณลูกค้านะคะ อยากดูอยากชมนะคะ เสื้อรูปแบบไหนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ งานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา นอกเหนือจากที่เรามีผ้านะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันแล้ววันนี้ ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรายังรับตัดด้วยนะ รับตัดชุดไทยไม่ว่าจะเป็นเสื้อกับผ้าถุงเสื้อกับกระโปรง หรือว่าจะอยากตัดเป็นชุดมินิเดรสคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ความหมายนะคะคำนิยามของคำว่าชุดมินิเดรสก็คือนะคะ ชุดนะคะที่มีนะคะความยาวนะคะอยู่เหนือระดับหัวเข่าเวลาใส่แล้วนะคะ มันก็จะแบบว่าอยู่เหนือระดับหัวเข่าแบบนี้เรียกว่าชุดมินิเดรสเพราะว่าถ้าเป็นชุดเดรสเนี่ยจะยาวคลุมหัวเข่าไปจนถึงแบบถึงตะตุ่มเลยก็ได้ใช่ไหมนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ร้านของเรามีผ้าให้เลือกให้ชมเยอะแยะมากมายอยากได้ผ้าไหม อยากได้ผ้าฝ้ายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่นุ่มใส่อยู่เหรอเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องเป็นงานผ้าไทยกัดลายค่ะ สวยใส่สบายด้วย สวยใส่สบายไม่ร้อนค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ราคาค่าผ้า 590 บาท ราคาค่าผ้า 590 บาท ตอนนี้มีรหัส 40 ถึงรหัส 63 ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ด้วย เดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติม วันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่พะเยาค่ะ คุณลูกค้านะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าตัดชุดผ้าไหม ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวา คุณลูกค้าขาเซตนี้สีครีมค่ะ เซตนี้สีครีมค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ผ้าตัดชุดคืออะไร ผ้าลายนะคะ ที่เป็นผ้าลายไทย ลายแพรวาสวยๆตรงนี้ 2 หลาค่ะ ขนาดหน้าผ้า 100 ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรสามารถนำไปตัดผ้าถุง ตัดกระโปรง หรือว่าอยากนำไปตัดเป็นชุดเดรสเลือกตัดได้ตามใจชอบ รวมไปถึงนะคะ ผ้าสีพื้นตรงนี้ที่เป็นสีครีมค่ะ ผ้าสีพื้นตรงนี้ที่เป็นสีครีม คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้า 100 ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรสามารถตัดเสื้อได้ 1 ตัวค่ะ ดังนั้นการที่คุณลูกค้านะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผ้าตัดชุดแบบนี้ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดได้ทั้งเสื้อทั้งกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าจะตัดเป็นเสื้อกับผ้าถุง เป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆ หรือว่าจะนำไปตัดออกแบบดีไซน์ ตัดเป็นชุดเดรสสวยๆ คุณลูกค้าก็เลือกตัดได้ตามใจชอบ อยากตัดความยาวนะคะ คุมหัวเข่าถึงตะตุ่มคุณลูกค้าก็สามารถออกแบบดีไซน์เพิ่มเติมได้เลยเพราะว่าได้เป็นผ้าตัดชุดไปแล้ว แต่ถ้าแบบที่นุ่มใส่อยู่เนี่ยใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียว ใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียว ดังนั้นความยาวของชุดมันจะได้อยู่แค่ประมาณสุดผ้าก็คือ 35 นิ้วประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะเพราะว่าที่ร้านของเราจะตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าได้หมด เพราะว่าอะไรเรานะคะรับตัดด้วยรวมไปถึงนุ่มก็นะคะก็ได้นำผ้านี่แหละที่จัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าเนี่ยแหละค่ะนำมาตัดนำมาใช้งานด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ตอบคุณลูกค้าได้ว่าหนึ่งนะคะ ใส่แล้วมันเป็นยังไงนะคะ คุณลูกค้าคะแต่ขอบอกก่อนว่าของนุ่มมาซักเครื่องอย่างเดียวเลยที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ก็เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรน้ำผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรน้ำผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ใช้เป็นมันก็เป็นสูตรน้ำอยู่แล้วเนาะคุณลูกค้าใช้แบบนี้แหละนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็แบบว่าใช้อย่าไปใช้อะไรนะที่แบบกัดสีฟอกสีอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนดูแลสีสัน ใช่ไหมแต่ไม่ได้บอกยี่ห้อ <laughs> แต่แค่ไม่ได้บอกยี่ห้อของผลิตภัณฑ์ที่ใช้แค่นั้นเอง ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้ผ้าตัดชุดผ้าไทย อยากได้ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวา เซตนี้สีครีมค่ะ เซตนี้สีครีมสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 089 041 6008 คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาสวยไหมคะ เนื้อผ้าดีมากนะคะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าสามารถนะคะแบบว่าเลือกใส่ได้หลายสีเลย เพราะว่าผ้าชุดหนึ่งอ่ะ990 บาท คุณลูกค้านำไปตัดชุดเนาะงานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ คุณลูกค้าขาต้อนรับนะคะ เทศกาลปีใหม่หรือว่าอยากซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่งคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลย คุณพี่พะเยานะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีครีมขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย รวมไปถึงวันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะ ผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมไหล่ใส่แบบไหนนี่ไงในหุ่นเลย ใส่ออกมาแล้วสวยแบบในหุ่นเลย ใส่ออกมาแล้วสวยแบบในหุ่นเลย คุณลูกค้าค่ะวันนี้สีน้ำตาลค่ะ ผืนนี้สีม่วงดอกมะเขือ คุณลูกค้าชอบผืนไหน คุณลูกค้าเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลย1ผืน290 บาท1ผืน290 บาท วันนี้คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อป2ผืน500 บาทค่ะ2ผืน500 บาทจ้า2ผืน500 บาท คุณลูกค้านะคะ จะรับกี่ผืน หรือว่าอยากดูอยากชมนะคะ ผ้าเฉดสีไหน สอบถามเพิ่มเติมได้เลย ถ้าที่อยู่ในหุ่นสีอะไรที่อยู่ในหุ่นเหรอคะจะเป็นครามน้ำตาลนะที่อยู่ในหุ่นจะเป็นครามน้ำตาลค่ะที่คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาวันนี้สีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้สีน้ำตาลอ่ะนะสวยเห็นไหม สีสวยมากเลยนะคะสีสวยมากๆเลยนะคะงานผ้าไทยผ้าฝ้ายสไลด์งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายสไลด์ทอมือผืนนี้สีน้ำตาลสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 089 041 6008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรารวมไปถึงผืนนี้ค่ะสีม่วงดอกมะเขือค่ะพี่ผืนนี้สีม่วงดอกมะเขือสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะกับสีม่วงดอกมะเขือผืนนี้จ้าเป็นไงคะเนื้อผ้าดีมากนะคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายสไลด์ผ้าฝ้ายสไลด์นะคะผ้าฝ้ายทอมือสวยๆแบบนี้เลยซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะจะนำไปใช้เองหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะซื้อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เป็นอะไรที่ดีงามมากๆผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนนะคะส่งตรงนะคะไปจนถึงมือของคุณลูกค้าเลยคุณลูกค้าสามารถนำไปส่งมอบส่งต่อนะคะเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆวันนี้คุณพี่พะเยานะคะเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามานะคะสีม่วงดอกมะเขือแล้วก็สีน้ำตาลค่ะแล้วก็ผ้าตัดชุดนะคะที่เลือกซื้อเลือกช็อปก็จะเป็นผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีครีมนะราคาเซตหนึ่งนะคะราคาค่าผ้าเนาะ990 บาทค่ะพี่ ราคาผ้านะคะเซตหนึ่ง990 บาทค่ะนำไปตัดชุดได้เลยค่ะ สวยถูกใจแน่นอน สวยถูกใจแน่นอนค่ะ อันนี้นะที่ซื้อนะคะผ้าคลุมกระดุมตรงนี้นะคะคุณลูกค้าก็จะได้รับของแถมนะคะเป็นนะคะริบบิ้นไว้อะไรแบบนี้2ชิ้นด้วยเพราะว่ารับ2ผืนเนาะ2ผืนปกติ1ผืน290 บาทนุ่มจะแถมริบบิ้นให้1ชิ้นวันนี้คุณลูกค้ารับ2ผืนนะคะเป็นราคาพิเศษ500 บาทแต่ทางร้านของเราก็ขออนุญาตแถมริบบิ้นให้2ชิ้นเหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะนุ่มก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วเพื่อคุณลูกค้านะคะจะได้สะดวกในการนำไปส่งมอบส่งต่อเป็นของขวัญของฝากได้เลยนะคะพี่เป็นของขวัญของฝากเพิ่มเติมนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะได้เลยสวยๆเลยค่ะเดี๋ยวน้ำแพ็คใส่ถุงแก้วให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจ้ะ 0890416008 ค่ะเดี๋ยวน้ำใส่ถุงแก้วให้ดูก่อน คุณลูกค้าจะได้เห็นภาพเนาะ เวลาเรานำไปเป็นของขวัญของฝากแบบนี้มันก็สวยดีนะคะ สวย <laughs> เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนด้วยค่ะ ดีอะ นอกจากจะได้ใช้ผ้าแล้วเนาะซื้อผ้าเราก็ได้ใช้ใช่ไหมคะแล้วก็นะคะคุณลูกค้าก็ยังได้ช่วยเหลือนะคะสนับสนุนนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนเพิ่มเติมด้วยนะ นี่ค่ะ มันก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ค่ะ สวย นี่ค่ะ ดูสิ เห็นไหมคะ สวยไหมเนี่ยค่ะ เราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปส่งมอบส่งต่อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ของชำร่วยของที่ระลึกได้เลยนะคะ ในรูปแบบของงานผ้าไทยเนาะที่นะคะสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะคะ เพราะว่ากันลมกันหนาวได้ กันลมกันหนาวได้เลย คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าฝ้ายทอมือในรูปแบบของผ้าคลุมไหล่ค่ะ ในรูปแบบของผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมือแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย อยากได้เฉดสีไหนนะคะ จะนำไปใช้งานในรูปแบบใด ของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าจะสั่งซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่งก็สามารถบอกได้ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนุ่นก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้น รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าที่สั่งซื้อเนาะผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวา ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวานะคะ ที่คุณพี่พะเยาเลือกซื้อเลือกช็อปในวันนี้เป็นสีครีมใช่ไหมเป็นสีครีมแบบนี้เนาะคุณลูกค้าคะ990 บาท 990 บาทนะคะ ของขวัญของฝากนะคะ สุดพิเศษที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้คุณพี่คุณลูกค้าคะผ้าขาวม้าค่ะนุ่นมีผ้าขาวม้านะคะ พร้อมริบบิ้นแถมให้ด้วยนุ่นมีผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นแถมให้ด้วยคุณลูกค้าขาดูสิสวยไหมสีแบบละมุนมากเลยนะ เป็นสีที่แบบสวยแล้วก็ละมุนมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ สวยดูสิ สวยทุกเซตเลย <laughs> ไงคะ สวยทุกเซตเลยใช่ไหมคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย เพราะว่าถ้าเป็นผ้าตัดชุดลายแพรวา มีหลายเฉดสีนะ มีหลายเฉดสีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าอยากได้รหัสไหน อยากได้เฉดสีอะไร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เซตนี้สีครีมค่ะ เซตนี้ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีครีมค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คให้ก่อนนะคะเราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ โอเค สวยด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้ไหมได้จ้ะพี่ไม่บวกเพิ่มด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยจ้ะงานผ้าไทยของฝากสวยๆ วันนี้ในรูปแบบของผ้าตัดชุด ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาเซตนี้สีครีม สั่งซื้อ 1 ชุดวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นแบบนี้แถมให้ฟรี1เซตด้วยขอบพระคุณมากๆ วันนี้นะคะ คุณพี่พะเยานะคะ รับผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีครีม1เซตคุณลูกค้าจะได้รับผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นแถมให้ฟรีแล้ว วันนี้คุณลูกค้านะคะ ยังเลือกซื้อเลือกช็อปเพิ่มเติม ในส่วนของผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมือ ราคาผืนละ 690 บาท วันนี้รับ 2 ผืน จ่ายเพียงแค่ 500 บาท เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านไม่บวกเพิ่ม รวมไปถึงวันนี้นุ่มก็มีริบบิ้นนะคะ เพิ่มเติมให้อีก 2 ชิ้นด้วย ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราหน้าร้านอยู่ในปั๊มปตท อยู่ตรงข้ามธนาคารธอสอยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชคุณลูกค้าสามารถมาเลือกชมเลือกช็อปที่หน้าร้านของเราก็ได้ จะเข้ามาวันไหนวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง สามารถโทรเข้ามานัดล่วงหน้าได้ 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ชื่นชอบผ้าไทย เข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยคลิกไปที่รูปโปรไฟล์กดไปที่รูปโปรไฟล์ใช่ไหมคะที่เป็นรูปคู่คลิกไปที่รูปโปรไฟล์ได้เลยค่ะ เข้าไปดูเข้าไปชมรีวิวสินค้าไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเป็นช็อตเป็นไลฟ์สด เป็นโพสต์ คุณลูกค้าขาเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยนะคะ 14,000 รีวิว ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเข้าดูเข้าชมแล้วนะคะ ทุกๆคลิปที่คุณลูกค้าดูกดไลค์ให้นุ่มด้วยนะคะโอเคไหมเปิดคลิปปุ๊บกดไลค์ก่อนเลยนะคะ แล้วเข้าดูเข้าชมได้เลยชื่นชอบผ้าไทยรูปแบบไหน จดใส่กระดาษไว้นะคะ แล้วโทรมาหรือว่าถ้ามีแอปพลิเคชัน Line ส่งรูปที่คุณลูกค้า capture หน้าจอมาได้เลย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามชื่นชอบผ้าไทย เข้าดูเข้าชมได้หลากหลายช่องทางตอนนี้ รับดูรับชมทางทีวีนะคะ ที่เป็นสมาร์ททีวี Google TV คุณพี่ขา search ค้นหากดช่อง YouTube โอเค กดคำว่า YouTube เรียบร้อยแล้ว search ค้นหาแม่มะลิผ้าไทยได้เลย เข้าดูเข้าชมได้เลย ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตาม เข้าดูเข้าชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้นุ่มด้วย ขอบพระคุณมากๆค่ะ